สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตลอนทัวร์ตลอนธรรม สนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศก และดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะ นมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรมคุณธิดาชวนกุลเธอมีประเด็นอะไรหรือ
พูดถึงเรื่องของเงินเงินทองทองกับพระเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของทิดแย้มเนี่ยค่ะ ท่านจันทร์คะ โอ้ เห็นว่า เขามีบัญชี นะคะ อยู่หลายบัญชีด้วยกัน ภายในวัดไร่ขิงเนี่ยนะคะ มีมากกว่า ยี่สิบ บัญชี เขาเป็นรูปแบบของการเปิดบัญชีเฉพาะกิจ เช่น เปิดโอนเงินสำหรับเช่าบูชาพระเครื่องกิจกรรมต่างๆของวัด มีบัญชีของมูลนิธิภายในวัดไร่ขิงเนี่ย สามบัญชีด้วยกัน ไอ้การมีบัญชีเยอะๆแบบนี้มันทำให้การตรวจสอบต่างๆเป็นปัญหาไหมคะท่านอาจารย์คะ
อันนี้ต้องถามฝ่ายบัญชีแล้วล่ะ อาตมาไม่เก่งนะ
อืม อืม
<laughs> ในเรื่องการเงินแต่อาตมาบอกว่า พระสงฆ์เนี่ย ไม่ควรจะมีลักษณะเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวย
อืม
ไม่ควรจะดูแลบริหารจัดการเงินจำนวนมาก เพราะว่าโอกาสที่จะ หลงลืมนะอันนี้พูดในแง่สุจริต
อืม
โอกาสในแง่หลงลืมเนี่ยมันเป็นไปได้ โอกาสในแง่ที่จะ
ยักยอก
นั่นแหละมันเป็นไปได้ คือใครก็ตามอย่าว่าแต่พระสงฆ์เลยคุณ ถ้ามีใครแต่งตั้งคุณให้มีอำนาจในการเซ็นเซ็นเบิกจ่ายเงินจำนวนมาก อาตมาว่าบางทีคุณเองก็อาจจะเพี้ยนก็ได้
อืม
เข้าใจไหม
แล้วการมีรถหลายๆคันเนี่ยล่ะคะ เนี่ย เห็นว่า
จริงๆจริงๆจริงๆต้องกระทบอาตมาแน่นอนเลยเพราะอาตมานี่มีรถหลายคัน
มีรถจำนวนหลายคันน่ะ อ๋อ
เมื่อกี้ก็มาแท็กซี่คันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปอีกคันหนึ่งนะที่แกร็บแท็กซี่เขาจะเรียกให้อาตมา
น่าจะหมายถึงรถแบบส่วนตัวที่เป็นชื่อ <chuckles>
<laughs> อาตมาก็รู้อยู่หรอกเพียงแต่ว่าถ้ารถหลายคันต้องแบบอาตมาเนี่ยนะ
ค่ะ
คืออาตมาใช้รถหลายคันและคนขับหลายคนด้วย แต่ถ้ารถส่วนบุคคลเนี่ย
อืม
อาตมาต้องยกความดีความชอบถวายท่าน สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันนะ ท่านพระมหาอัมพรอัมพโร รูปนี้ตั้งแต่สมัยเป็นสมเด็จพระมหามุนีวงศ์แล้ว ท่านไม่ได้มีรถยนต์เป็นรถส่วนตัวนะ ไปไหนมาไหนเนี่ยบางทีท่านก็นั่งแท็กซี่ไป
อ๋อ อืม
ปรากฏว่าพระอีกรูปหนึ่งเราไม่ต้องเอ่ยถึงชื่อท่านก็แล้วกัน มีโอกาสได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชก่อนสมเด็จ อัมพรองค์ปัจจุบันเนี้ยปรากฏว่าขึ้นมาไม่ได้ เพราะพระรูปนี้มีปัญหาเรื่องรถหรู
อื ม
ก็คือรถส่วนตัวนั่นแหละ
อ๋อ
อ่าแล้วก็คนใกล้ชิดมีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย ต่างๆนานาพระใกล้ชิดด้วยอะไรต่ออะไรด้วย จนกระทั่งในที่สุด
อ๋อ
ท่านสมเด็จรูปดังกล่าวเนี่ยขึ้นมาเป็นสมเด็จพระสังฆราชไม่ได้
อืม
และต่อมาท่านก็มรณภาพไปมีคนเขาบอกว่าท่านตรอมใจอะ จริงไม่จริงก็ไม่รู้หรอกแล้วเราก็ไม่ได้ระบุนามท่านก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่กล่าวอย่างชื่นชมว่า พระที่ใช้ชีวิตแบบจนๆอย่างสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันเนี่ย ควรจะเป็นพระที่เป็นแบบอย่างคือไม่มีรถส่วนตัว
อืม
และจริงๆพระที่แม้จะมีรถส่วนตัวเนี่ยแต่ท่านก็จะใช้เพื่อส่วนรวม จะไม่เอาไว้ใช้เพื่อส่วนตัวนะ ถ้าพระที่เป็นพระจริงๆนะ
ค่ะ อือฮึ
คือไปไหนก็ไปกันหลายคน
อืม
แล้วก็มีคนขับ ไปทำธุระบางทีต้องเข้าใจด้วยนะว่าไปรถแบบอาตมาเนี่ยมันก็ได้มันก็มีความคล่องตัวในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะไปงานแบบวันก่อนอาตมาไปโพธารามไปป่าโพธาราม อาตมาก็รถตู้ของพุทธเมตตาธรรมไป รถตู้นี้ โยมที่โคโยมที่สระกระเทียมนครปฐมถวายมา ถวายแบบไหนรู้ไหม
แบบไหนคะ
ให้ยืมใช้
อืม
แล้วก็ไม่ได้เซ็นโอนไม่ได้เซ็นมอบ คือไม่ได้เป็นสิทธิ์ของท่านจันทร์ไม่ได้เป็นสิทธิ์ของวัดเราอะแต่ยังเป็นเงินเป็นชื่อของโยมอยู่ แต่เราก็เอามาใช้ แล้วเวลาเราใช้ก็เป็นเหมือนกับรถของวัดทุกอย่างทุกประการ เรามาถึงได้บอกว่า วัดเนี่ยทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ คือไม่ต้องเอามาเป็นสมบัติของวัดก็ได้
อืม
แต่เป็นของโยมที่อุปถาก เมื่อคราวที่แล้วคุณใช้คำว่าโยมอุปถาก อาตมายังตอบไม่จบเลย
อา ค่ะ
โยมอุปถากจริงๆก็คือ โยมปวารณาหรือโยมที่ดูแล
อืม
การเงินการงานให้กับพระสงฆ์แทนที่พระสงฆ์จะไปดูแลการเงินเอง อย่างอาตมาทุกวันนี้มีโยมอุปถากดูแลอยู่ คือมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน เดือนหนึ่งอาตมาต้องดูแลรายการวิทยุที่ต้องจัดเนี่ย เดือนหนึ่งจำนวนมากพอสมควรนะ อาตมาก็ไม่ได้เป็นคนดูจัดการเรื่องเงินนี้เองโยมอุปถาก คือมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเป็นคนดูแล
ค่ะ
ทำหน้าที่โอนเงินไปที่ฝ่ายวิทยุ ทั้งเงิน ชำระรายเดือนทั้งเงินภาษีที่ต้องจ่ายให้กับสรรพากรนะ โอ้มีใบมีหลักฐานเสร็จสรรพเรียบร้อย เบ็ดเสร็จเดือนหนึ่งจะสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่บอกให้ก็ได้ว่าบางเดือนเราขาดสภาพคล่องนะ
อื
ถ้าโยมคุณธิดา
ม
<laughs> สนใจอะนะที่จะแก้ไขสภาพคล่องก็ไม่ว่าประมาณนั้นน่ะ ก็ ก็เป็นแบบนี้ก็อยู่มาสามสิบกว่าปีเรามาจัดรายการวิทยุ บอกให้ก็ได้ว่าเดือนหนึ่งเนี่ย มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนใช้เงินประมาณสักแสนบาท
อื
ก็ดูไม่มากเนาะ ฮะหรือมากเดือนหนึ่ง
ก็น่าจะพอพอเหมาะพอควรกับภารกิจต่างๆนะคะ
ประมาณนั้นใช่ไหม เดือนหนึ่งเราใช้ประมาณสักแสนบาท บางเดือนเราก็ขาดสภาพคล่อง แต่พอเราพูดไปคำเดียวว่าเราขาดสภาพคล่องนะ โยมคนหนึ่งนามสกุลวชิระอังสนานะ อ่าโอนมาทีละสี่หมื่น
อืม
สี่หมื่นและสี่หมื่นสามครั้งกลายเป็นแสนสอง
อืม
แล้วขาดสภาพคล่องเนี่ยก็หายขาดสภาพคล่องไปเลย
อืม
เนี่ยเราก็จะอยู่แบบนี้คือเกือบเกือบจะไม่พอใช้ เกือบเกือบจะช็อตเกือบเกือบจะช็อต แล้วก็อยู่ได้มาสามสิบปีจนกระทั่งปัจจุบันเนี้ย
อืม
เรายืนยันเลยทีเดียวว่าโยมอุปถากเนี่ยหมายความว่า โยมที่ดูแลเรื่องเงินแทนพระ โดยไม่ต้องให้พระไปดูแลเงินด้วย ตัวของพระเอง ความเสื่อมเสียกรณีทิศแย้มหรือทิศอะไรก็แล้วแต่ มันเกิดจากการที่พระเนี่ยไปดูแลเรื่องการเงินเองไปใช้เงินเอง ไปเป็นเจ้าของเงินเอง
แล้วท่านจันทร์คิดว่าท่านติดการพนันจริงไหมคะ หรือว่าน่าจะเป็นจาก การแบล็กเมลจากสีกาซะมากกว่า
คือคุณต้องเข้าใจว่าอาตมาเองเนี่ย จะไม่พูดอะไรที่เกินไปกว่าที่ตนเองรู้แม้สิ่งนั้นจะเป็นข่าว
อืม อืม
อาตมาก็ยังไม่ไม่พูดตามข่าวทั้งหมดนะ ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ชัวร์อาตมาก็ก็ไม่พูด
อืม อืม
แต่อาตมาจะพูดเฉพาะที่เป็นธรรมะ คือเรื่องการพนันเนี่ยใครก็ตามถ้าลงไปเล่นแล้วเนี่ย คนคนนั้นติดทุกคน แล้วโอกาสที่จะถอนตัวออกมาจากการติดการพนันเนี่ยยากมากๆเช่นเดียวกับยาเสพติดนั่นแหละคนติดการพนันคือคนเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเนี่ยจะบอกให้นะ
อืม อืม ขอมาขยายความตรงนี้ในตอนหน้าได้ไหมคะท่านจันทร์คะ
ได้เลย
นมัสการค่ะ
เจริญธรรม
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ